สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแรงสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ แรงสัมผัสคือแรงกระทำที่ต้องสัมผัสกับวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ค่ะ แรงสัมผัสทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรบ้างนะคะ เช่น ทำให้วัตถุหยุดนิ่ง เกิดการเคลื่อนที่ได้ หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือช้าลงก็ได้ค่ะ หรืออาจจะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ หรือว่าจะทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่นั้นหยุดนิ่งก็ได้ค่ะ คุณครูมีสถานการณ์ชวนคิดให้นักเรียนได้มาดูกันนะคะ เป็นสถานการณ์ของข้าวตูและเพื่อนๆ ชอบไปสนามเด็กเล่น เพราะมีทั้งชิงช้า กระดานลื่น ม้าโยก เครื่องเล่นที่ข้าวตูและเพื่อนชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือชิงช้า วันนี้ข้าวตูรับอาสาเป็นคนแกว่งชิงช้าให้เพื่อนก่อน โดยข้าวตูเริ่มต้นออกแรงในการดึงชิงช้าในทิศทางเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นก็ปล่อยชิงช้าให้เคลื่อนที่ เมื่อชิงช้ากลับมาถึงตัวข้าวตู ข้าวตูก็ออกแรงในการผลักชิงช้าในทิศทางออกจากตัว ทำให้ชิงช้าเคลื่อนที่เร็วและแกว่งได้สูงขึ้นค่ะ จากสถานการณ์อันนี้นะคะเป็นการออกแรงสัมผัสค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นการออกแรงสัมผัสแบบใดบ้างคะ พอจะทราบไหมเอ่ย เป็นการออกแรงสัมผัสโดยการออกแรงดึงนะคะ กับแรงผลักนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะเห็นตัวที่ทำไว้ตัวสีดำหนาๆนะคะ เขียนว่าการดึงกับการผลักนะคะค่ะ ต่อมาเรามาดูความหมายของแรงดึงและแรงผลักกันนะคะ แรงดึงภาษาอังกฤษอ่านว่า pull คือการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่ทำให้วัตถุเข้าหาตัวค่ะ ส่วนแรงผลักภาษาอังกฤษออกเสียงว่า push คือการออกแรงกระทำต่อวัตถุที่ทำให้วัตถุออกจากตัวค่ะ แรงผลักกับแรงดึงเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ และมีความเหมือนกันอย่างไรด้วยนะคะ ความเหมือนเนี่ยก็คือว่าแรงดึงกับแรงผลักเป็นแรงสัมผัสเหมือนกันนะคะ จะต้องมีการ สัมผัสโดนวัตถุเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนความแตกต่างนั้น คือแรงดึงเนี่ยทำให้วัตถุเข้าหาตัวนะคะ ส่วนแรงผลักทำให้วัตถุออกจากตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมทบทวนชวนคิดค่ะ คุณครูก็จะมีภาพกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ดูแล้วก็สังเกตกันนะคะว่าจากรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นการเล่นชักกะเยอร์นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นการออกแรงดึงหรือแรงผลักคะ คำตอบก็คือ แรงดึงค่ะ การเล่นชักกะเยอร์นะคะ ก็ต้อง ออกแรงดึงทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ดึงค่ะ ใครมีแรง มากกว่านะคะ ก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะคะ ต่อไปกิจกรรมทบทวนชวนคิดรูปที่2ค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังย้ายตู้เสื้อผ้าค่ะ จากรูปนักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายออกแรงผลักหรือแรงดึงคะ คำตอบก็คือ แรงผลักค่ะ ดูเขาผลักออกจากตัวนั่นเองนะคะ ต่อมากิจกรรมทบทวนชวนคิดรูปที่3 ชายคนนี้กำลังลากรถใส่ดอกไม้ ซึ่งเป็นดอกกุหลาบสีแดงสวยเลยนะคะ จากรูปนักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ออกแรงผลักหรือแรงดึง คำตอบก็คือ แรงดึงนั่นเองค่ะ การลากนะคะก็คือเป็นการทำให้ รถหรือว่าวัตถุเนี่ยเข้าหาตัวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการออกแรงดึงค่ะ ต่อไปกิจกรรมทบทวนชวนคิด รูปนี้ก็คือ เตะฟุตบอลนะคะ เด็กผู้ชายนี้กำลังเตะฟุตบอลค่ะ การเตะฟุตบอลเป็นการออกแรงผลักหรือแรงดึงคะ คำตอบก็คือ แรงผลักค่ะ เพราะว่าการเตะฟุตบอลเป็นการทำให้ลูกฟุตบอลนั้นกระเด็นออก จากตัวนะคะ กิจกรรมทบทวนชวนคิด ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นรูปผู้ชายกำลังตีเทนนิสอยู่นะคะ จากรูปนี้นักเรียนคิดว่า ออกแรงผลักหรือแรงดึงคะ คำตอบก็คือ แรงผลักค่ะ การตีเทนนิสก็คือการตีให้ลูกเทนนิสเนี่ยกระดอนออกไปจากตัวนั่นเองนะคะ นักเรียนทำถูกต้องหมดทุกข้อไหมเอ่ย นะคะ ถ้าถูกต้องก็ขอปรบมือให้กับนักเรียนที่ตอบถูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย